ก็อย่างที่บอกครับว่านับตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปนะครับก็ต้องจับตาดูว่าการ สู้รบ จะหนักหน่วงแค่ไหนในช่วงวินาทีสุดท้ายนะครับซึ่งวันนี้ทางกองทัพภาคที่สองก็ได้มีการ อัปเดตสถานการณ์สู้รบ มาตั้งแต่ บ่ายสามโมงครึ่งนะกองทัพภาคที่สองสรุปสถานการณ์การสู้รบในภาคบ่าย ว่าเครื่อง B เครื่องยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หลายแนวรบของทางกัมพูชาระดมยิงไปที่เนินหกเจ็ดเจ็ดภูผีผามออีแดงพระวิหารและภูมะเขือแล้วก็ยังพบความเคลื่อนไหว พี เอส แอล ศูนย์สาม ในพื้นที่สนามบินสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยนะฮะ อันนี้น่ากลัวมาก พี เอส แอล ศูนย์สาม เนี่ยนะครับ ฝ่ายเราก็ตอบโต้ตามระดับภัยคุกคามอย่างเท่าเทียมกันนะครับจนถึงมีการใช้อาวุธต่อเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่ช่องบกช่องอานม้าปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนธม แล้วก็ มีรายงานข่าวว่าฝ่ายกัมพูชามีการยิงพลาดใส่ฝ่ายเดียวกันในพื้นที่ช่องอานม้าที่อุบล และก็ผามออีแดงนะครับที่กันทรลักษณ์ ศรีสะเกษ อาจจะเกิดขึ้นจากการที่มีการเพิ่มเติมกำลังเข้ามาหลายหน่วยทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการติดต่อสื่อสารนะครับ นี่ครับแล้วก็ มีข่าวว่าเวลา สิบแปดนาฬิกานะฮะช่วงตอนนั้นนะฮะหกชั่วโมงสุดท้ายก่อนหยุดยิงเที่ยงคืนกัมพูชาอาจจะทุ่มกำลังเพื่อยึดพื้นที่คืนให้ได้ก่อนหยุดยิงนะครับและเดี๋ยวจะให้ดูภาพวันนี้มีการแชร์กันในโซเชียลมากมายท่านผู้ชมฮะเป็นภาพโดรนทิ้งระเบิดที่บริเวณภูมะเขือด้านล่างของภูมะเขือซึ่งเป็นฐานเขมรนะครับ ที่ศรีสะเกษนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะ วันนี้เขาแชร์กัน
อืม
โดรนทิ้งระเบิดท่านผู้ชมฮะอานุภาพนั้นน่ากลัวมากนะฮะ มา ใต้โดรนเนี่ยจะมี จะมีระเบิดเนี่ยล่อนลงไปนะ ทิ้งลงไป ถ้าเป็นหลังคาสีเข้มเนี่ยมันจะตัดกับลูกระเบิดเห็นชัดเจนนะ จะเห็นลูกระเบิดเนี่ยปลิวลงไปเลยนะฮะ
นี่
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมฮะเห็นไหม
สีสีดำๆอ่า
โอ้โห ให้ดูแต่ละจุดนะ นี่อยู่บริเวณด้านล่างของภูมะเขือครับ ภูมะเขือหลังจากที่เรายึดภูมะเขือได้แล้วชักธงชาติขึ้นไปแล้วด้านล่างเนี่ยเราก็ส่งโดรนไปถล่มฐานของทางเขมรนะฮะ แต่ละจุดแบบเป็นฐานชั่วคราวแล้ว แต่เยอะจริงๆอันนี้ไม่ได้ภาพซ้ำเลยนะท่านผู้ชมจะเห็นนะหลังคาก็เปลี่ยนสีไปเห็นไหม อันนี้จะเห็นชัดเดี๋ยวจะเห็นลูกระเบิดปลิวลงไปนะ นี่เป็นเป็นเต็นท์นะฮะลงไปแล้วเห็นไหมฮะ นั่น นาน
อืม
แล้วก็ยังมีนะฮะวันนี้ที่เขา เอ่อได้ส่งต่อกันเป็น เอ่อ การทำงานของเครื่องบิน F-16 นะครับ ซึ่งมีคนดูเยอะมากนะครับเครื่องบิน F-16 ได้ได้ทิ้งเขาเรียกทิ้งไข่เนี่ยลงไปแล้วก็ทหารของเราก็อยู่ฝั่งนี้นะฮะก็เห็นแล้วก็บรรยายไปด้วยนะฮะลองชมดูฮะ
โอ้ เต็มเต็ม เต็มเต็ม
ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เห็นหลังคาสีขาวได้ไหมฮะ
อ่า
จะบอมตรงนั้นแหละฮะ นี่และโดนไปเต็มเต็ม โอ้โหเห็นไหมฮะ เสียงทหารเราเนี่ยบอกเต็มเต็ม
อืม
เครื่องบิน F-16 นะฮะ
ในขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับ อีกด้านหนึ่ง เอ่อทางกัมพูชา ก็ใส่ร้ายเราแทบทุกวันถึงขั้นที่มีการปั่นเฟกนิว อย่างเป็นต้นว่า วันนี้เนี่ยนะฮะ เอ่อวันนี้เนี่ย พลโทหญิงมาลีเจียโสตาคนนี้เป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา กล่าวอ้างว่าไทยเป็นฝ่ายรุกล้ำดินแดนของกัมพูชาแล้วก็ใช้อาวุธเคมีในการปฏิบัติการทางทหาร นี่นะฮะแล้วเขาก็ไป ส่งต่อภาพ
อืม
เครื่องบิน
อืม
ที่ปล่อยสารสีชมพูออกมาเดี๋ยวจะให้ท่านดูนะฮะ ปล่อยสารสีชมพูออกมา แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะฮะทาง เมียของ เมียของนายกกัมพูชาเมียของฮุนมาเน็ตสตรีหมายเลขหนึ่งของกัมพูชายังแชร์ภาพภารกิจของสหรัฐในการดับไฟป่าที่แคลิฟอร์เนียแล้วก็มาอ้างว่าประเทศไทยใช้แก๊สพิษ นี่ ดูสิฮะ ทั้งโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาทั้งเมียของฮุนมาเน็ต เป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของกัมพูชานะ ยังปั่น fake news แชร์ข้อมูลที่บิดเบือนข้อเท็จจริงซึ่งอันนี้มันคือ มันเป็นภาพการดับไฟป่านะภารกิจของสหรัฐดับไฟป่าที่แคลิฟอร์เนียและไอ้สีชมพูชมพูนั่นน่ะมันคือสารเคมีในการดับไฟป่า แต่ประเทศนี้สตรีหมายเลขหนึ่งหรือว่าโฆษกกระทรวงกลาโหมบอกว่าไทยใช้แก๊สพิษใช้สารเคมีโปรยลงไปทำให้ชาวกัมพูชาตาย ดูสิฮะ หรือแม้กระทั่ง แหล่งข่าวจากกองทัพอากาศบอกด้วยนะครับว่ารูปทหารที่กำลังผสมสารเคมีลักษณะสีชมพูที่มีชื่อว่าเป็นสารยับยั้งไฟป่า
อืม
ทางกองทัพอากาศก็มีสูตรของทางกองทัพอากาศนะฮะสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการดับไฟป่า มันก็เอาไปปั่น fake news ว่าเนี่ยเรากำลังผสมสารเคมี
เออ
ดูสิฮะ โอ้โห นี่แบบ หน้าด้านๆเลยอ่ะ
คือเป็นกันทั้งชาตินะท่านผู้ชมฮะ
เออ หน้าด้านๆเลย
มันมันเป็นกันทั้งชาติจริงๆนะ
ใช่
แล้วก็แบบเหมือนกับเหมือนกับประเทศอื่นเขาดูไม่ออกเขาไล่จับผิดไม่ได้ นะไม่ว่าจะเป็นเมียของฮุนมาเน็ตไม่ว่าจะเป็นเมียของ
ดูสิ
ฮุนเซนนะหรือไม่ว่าจะเป็นสถานทูตของกัมพูชาที่เบลเกเรียนะครับก็ใส่ร้ายหน้าด้านๆท่านผู้ชมฮะหาว่าทางบ้านเราเนี่ยได้บอมร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
อืม ครับ
ที่อยู่ในปั๊มน้ำมันเองแล้วก็ไปใส่ร้ายเขานะฮะ
โอ้โห
แล้วก็โกหกหน้าด้านๆว่าปั๊มน้ำมันเนี่ยมันอยู่ไกลจากชายแดนร้อยกว่ากิโล จรวดเขายิงมันไม่ถึงหรอกความจริงมันห่างเพียงแค่ยี่สิบกิโลฮะ นี่สถานทูตเพจของสถานทูตกัมพูชาที่บัลแกเรียนะฮะ หรือจะเป็นคนของเขมรที่เกาหลีใต้จะเป็นคนของเขมรที่เมลเบิร์นที่มาก่อม็อบอยู่หน้าสถานทูตอะไรต่างๆนานานั้นก็ ก็ใส่ร้ายหาว่าเราเนี่ยปฏิบัติการเปิดปฏิบัติการยิงเขาก่อนนะฮะ คือมันเป็นกันทั้งชาติจริงๆนะ
มันเหมือนกับเป็นเป็นสันดานของคนที่นี่นะ
เออ
ใช่ไหม
เป็นสันดานคนเขมรน่ะ หลับหูหลับตาใส่ร้ายโอ้โหยิ่งอีนางคนนี้นี่แบบ
นี่ มาลีเจียโสตา
โอ้โห
วันหลังจะเรียกสุวรรณมาลีแล้วนะ ตั้งหน้าตั้งตาโกหกแบบเนี้ย
เหลือเชื่อจริงๆท่านผู้ชมฮะ
ว่าตอนที่ทหารของไทยขึ้นไปยึดพื้นที่ภูมะเขือ
อืม
ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็มีการปักธงเราก็จะเห็นแล้วนะฮะแต่คนก็ยังข้องใจว่า เอ๊ะมันมีมันมีเหมือนกับเป็น เสาสัญญาณโทรศัพท์เสาสื่อสารนั้นไปตั้งอยู่ข้างบน
เออ อืม
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันของใครกันแน่นะแต่ตอนหลังก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเสาสัญญาณเครือข่ายสมาร์ทของทางฝั่งกัมพูชาที่อยู่บนยอดภูมะเขือปรากฏว่าวันนี้ทหารไทยได้มีการระเบิดทำลายเสาสัญญาณนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวลองดูครับ คนถ่ายต้องนอนถ่ายอยู่
อืม
ใช่ไหมแล้วถ่ายขึ้นไปด้านบน
อืม เออ
นี่ตู้มเนี่ยคือระเบิดไปเรียบร้อยแล้ว ไม่มีแล้วนะฮะ
เออ
เสาสัญญาณเครือข่ายสมาร์ทของทางกัมพูชา
หายไปแล้ว
บนยอดภูมะเขือนะครับหายไปแล้ว